เยอร์เก้น คล็อปป์ออกโรงแสดงความมั่นใจนะครับว่าจะได้นักเตะที่ได้กาวหัวไว้เนี่ยครบทุกคนแน่นอนในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ก็ ลิเวอร์พูลนะครับก็ตอนนี้กำลังบดบี้นะครับเพื่อที่จะแย่งชิงอันดับ 4 หรือพื้นที่โควต้าที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ยเยอร์เก้น คล็อปป์นะครับเขาก็มั่นใจนะครับว่าต่อให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามนะครับเขาก็จะยังได้แข้งตามที่เขาต้องการอยู่ดีนะครับได้นักเตะเป้าหมายอย่างที่ต้องการอยู่ดีนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเรานะฮะก็หมายมั่นปั้นมือมั่นโหนกมั่นหน้ากันเหลือเกินนะครับว่าจะได้จูดเบลลิงแฮมมาอย่างแน่นอนนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เกิด ความพลิกโผในหลาย ๆ อย่างครับปัจจัยด้วยนะเราจะไปโทษจูดมันอย่างเดียวก็ไม่ได้ด้วย คือทางเรามันงกเองนะฮะไม่มีตังค์ที่จะทุ่มให้เขาอย่างเต็มที่นะครับเรียกได้ว่าแค่ค่าตัวแค่ค่าฉีกสัญญาก็น่าจะหมดตูดแล้วฮะแล้วบวกกับค่าเหนื่อยอีก ซึ่งแว่วๆมาว่าณตอนนี้เนี่ยเรอัลมาดริดอ่ะยื่นให้จูดถึง 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยเรียกได้ว่าน่าจะน้องๆอาซาเลยนะครับ อาซานี่รับอยู่ 380,000หรือไงเนี่ยฮะคือจูดเนี่ยน่าจะได้รับเป็นอันดับ 2 รองจากอาซาเลยนะครับ ซึ่งว่า เป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติการของจูดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ความสำเร็จเขาการันตีอยู่แล้วฮะเพราะว่าล่าสุดก็ดูอย่าง คามาวิงก้านะครับเพิ่งจะอายุ 20-21 เท่านั้นเองก็คว้าแชมป์กับเรอัลมาดริดครบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรต้องสงสัยครับ ถ้าเกิดจูดต้องการความสำเร็จและก็ความร่ำรวยก็ขอให้เขาโชคดีฮะ ถ้าจะเกิดอยากจะลำบาก อยากจะสู้ชีวิต อยากจะชอบความตื่นเต้นและท้าทายก็ให้มาอยู่กับหงแดงครับ แล้วคือตอนนี้เนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความมั่นใจนะครับว่าได้แน่นอน ซึ่งได้แน่นอนในที่นี้เนี่ยมีอยู่ 3 คนนะฮะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยหมายมั่นปั้นมือที่สุดเลย อันดับหนึ่งก็คือแม็กอลิสเตอร์นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่จบนะฮะ ทั้งที่มีข่าวว่ายื่นไปแล้ว เข้าไปคุยกับแคมป์นักเตะแล้วมีการ เดินหน้าอย่างเต็มที่เรียกได้ว่ากดมิดไมค์แล้วบิดหมดปอกแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีข่าวออกมาว่าตกลงเซ็นสัญญากันแล้วแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือแม็กอลิสเตอร์เนี่ยต้องการให้จบฤดูกาลก่อน ค่อยว่ากันเขาขอโฟกัสกับไบรตันอย่างเต็มที่ก่อนอ่ะตรงนี้เว้นไว้ในฐานที่เข้าใจครับเพราะว่าไบรตันดีเขาเหลือเกิน จะให้เขามาบอกว่าเออเฮ้ยโอเคกูตกลงจะย้ายไปสโมสรนี้กูตกลงจะย้ายไปสโมสรนี้ณเดี๋ยวนี้เลยทั้งที่ฤดูกาลยังไม่จบ มันก็น่าเกลียดเกินไป เพราะฉะนั้นก็ ให้เวลาพี่แม็กหน่อยนะครับ คนที่ 2 ก็คือไลอันกาเวนเบิร์กนะครับ ซึ่งถูกราคาถูกเลยแล้วก็ฝีเท้าโอเคด้วยสามารถพัฒนาได้ไกลนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางบาเยิร์นเขาก็ดึงเชงอยู่ไม่โอเคที่จะขายในราคา 25 ล้านยูโรนะครับ เพราะน่าจะถูกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอก่อนลิเวอร์พูลเนี่ยดูท่าว่าน่าจะต้องเคลียร์พี่แม็กให้จบก่อนกาเวนเบิร์กถึงจะค่อยเอานะครับ ส่วนคนที่3เนี่ยก็คือเมสันเมาส์นะครับมิดฟิลด์หน้าหยกของเชลซีนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นี่ก็ ฟอร์มตก เลยกระเลียกระลาดแบบว่าดูไม่น่าจะเอามาเท่าไหร่ ซึ่ง อ่ะโอเคเขาได้โควต้าของการเป็นนักเตะอังกฤษก็จริงนะครับแต่ว่าราคาที่พี่ตอสเนี่ยกดแล้วกดอีกโกงแล้วโกงอีกนะฮะจากตอนแรกเนี่ยตอนต้นตลาดเลยเนี่ยผมจำได้ว่า60พอเริ่มมีข่าวว่าทีมอื่นอยากได้เนี่ยแกก็ปักไปเลยว่า70และล่าสุดเนี่ยพอตลาดจะเปิดแล้วอย่างเข้มข้นแล้วตอนนี้เนี่ยโกงไปถึง80มันจะบ้าใครจะเอา <laughs> นะแต่ก็ลิเวอร์พูลก็ยังมีข่าวกับคนนี้ไม่อย่างไม่ลดละนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า เยอร์เก้นคล็อปอยากได้จริงไหมนะครับสำหรับเมสันเมาส์นะแต่ถ้าเกิดคนที่3เนี่ยที่จะเอามาถมในแดนกลางจริงผมอยากได้อูกาเต้ว่ะอูกาเต้ของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเขาทำสถิติชนะการดวลแท็กเกิลนะฮะมากที่สุดในเวทียุโรปเลยก็ว่าได้และก็มากที่สุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ของประจำฤดูกาลนี้เลยนะครับสำหรับอูกาเต้นะซึ่งสุดยอดมากๆนะครับของสปอร์ติ้งลิสบอนนี่คือแบบ เหมาะกับทีมเรามากนะถ้าเกิดเราต้องการประเภทที่ว่าอ่านเกมตัดบอลได้อย่างแบบเนียนตาแล้วก็ขยันไล่บอลนะครับซึ่งมันจะเข้ากับสไตล์ gegenpressing ของเจอร์เก้นคล็อปอย่างมากเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ทางลิเวอร์พูลมองว่าอาจจะแพงเกินไปกับราคาที่ทางนั้นตั้งมาถึง53ล้านปอนด์แพงทางไหนวะคือแบบจะขี้งกไปไหนคือ มันเก่งขนาดนี้แล้วมีสถิติรองรับขนาดนี้แล้วผมมองว่านี่มันไม่แพงเลยนะ คือเล่นเล่นดีฟอร์มดีแบบฟอร์มเป็นที่ประจักษ์ขนาดนี้เขามองยังมองว่าแพงไปนะครับก็ไม่รู้ว่าจะยังไงอ่ะแต่คล็อปบอกว่า มั่นใจว่าได้แน่นอนกับ3เป้าหมายหลักของเขานะกับแข้งเป้าหมายหลักไม่ใช่3เป้าหมายหลักหรอก แข้งเป้าหมายหลักดีกว่าซึ่งอาจจะเกินกว่านั้นด้วยหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ตามนะครับแต่ว่าเยอร์เก้นคล็อปก็ออกมาแสดงความมั่นใจนะครับว่าได้แน่นอนนะครับแฟนๆสบายใจได้นะครับเพราะว่าเขาเล็งเขา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเยอร์เก้นคล็อปก็มีส่วนร่วมในการเข้าไปเจรจาหรือว่าพูดคุยด้วยครับดูอย่างกักโปนะฮะกักโปเนี่ยก่อนที่กักโปจะย้ายมาเนี่ยก็มีการยกหูคุยกับเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับว่า กักเยอร์เก้นคล็อปเนี่ยต้องการกักโปอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็เลยเป็นการตัดสินใจอย่างง่ายขึ้นเยอะนะครับสำหรับกักโปที่จะย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลนะครับผมก็มองว่านักเตะคนจากหลังจากนี้ไปเนี่ยเยอร์เก้นคล็อปก็จะมีส่วนร่วมในการพูดคุยหรือกล่อมนักเตะด้วยไม่มากก็น้อยนะครับที่จะดึงตัวกลับมาที่จะดึงตัวเข้ามาอยู่ลิเวอร์พูลหลังจากนี้ไปนะครับก็ขอให้ได้จริงๆตามที่บอสได้เอิดไว้แล้วกันนะฮะเพราะว่าเราเหี่ยวเฉากันเหลือเกินนะครับฤดูกาลนี้นะครับมีเทรนเนี่ยมากระตุ้นให้อะดรีนาลีน สูบฉีดนิดหน่อยนะครับกับการเป็นบทบาทใหม่ของเขานะครับแต่ก็อยากหากองกลางเทพๆมาเล่นคู่กับเทรนด้วยอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ได้จริงนะครับ